อันนี้
ยังไงยังไง
คงไม่ต้องพูดถึงนะครับ ยังไงครับเฮีย
ยังไงคะ
เราเราก็แค่ดูแลทุกคนในกองให้ดีแค่นั้นเองแต่คือดูแลหมดนะผู้ชายผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอย่างนิกกี้อย่างเงี้ย
อ่าฮะ อืม
เออ
ถ้าเกิดว่าผมผมมันแบบอ่าอย่างเงี้ยเราก็ดูแลให
อ่อยอ่อย้พี่นิกกี้
ดูแล เห็นบอกว่าพี่เสือ่เนี่ยอ่อยหมด
ใช
คือไม่ได้อ่อยนางเอกเดียวทีมงงทีมงาน
ทีมงานอ่อยหมด
อ่า
ช่างแต่งหน้าอะไรก็อ่อยหมด
ใช่ อ่อยหมด
ครับผม
เหรอฮะยังไงครับเฮียช่วยเคลียร์เรื่องนี้หน่อย
ฮะ เราก็ดูแลไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นการอ่อยอะไรเงี้ยครับ ก็ใครเผื่อใครเครียดๆเราก็เข้าไป entertain อะไรอย่างเงี้ยฮะใครแบบหน้าตาง่วงๆเราก็ไปสบตาเขาให้เขาแบบตื่นตื่น
อืม อ่า
ไอ้ยา
อ้อยแหละอ้อย
ต้องอะ
เขาแบบดูแลทุกคนพี่พุทธครับเหมือนเหมือนผมเอสเธอร์มันหลุดมาเส้นหนึ่งพี่
ๆครับ
ตรงนี้
เออช่างผมฮะรบกวน
เฮ้ยเราดิเราดิ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
อ๋อ
ดูแลทุกคนไง
เออ ไหนขอพี่เสือดูหน่อยฮะ
เออเออเออ
โอ้
ครับผม ผมก็ปกติดีนะฮะ ครับผมอ่า
เออ คือมันจะต้อง take care กันหน่อย
take care กัน หน่อย
take care อันนี้คือถามจริงว่าเวลาที่ take care หรือว่าอ่อยเนี่ยแอบมีคิดจริงไหมครับ
อะไรนะ
แอบมีคิดจริงไหมฮะ
อืม
เฮ้ย
ไม่มี
เฮ้ย
ไม่มี ใช่
จริงหรือเปล่า
อะไรนะ
จริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่า
เออน้องน้องอลิสครับผมมัน อ่า มันเดี๋ยวมันไม่สวย
อ่า
โอ้ยเขาห่วง
อ่า
เห็นไหม
ตัวแล้วเดี๋ยวโดนตีนะ
ไม่ไม่เห็นหวงเลยพอมันไม่เสืออะไรวะ
ทำไมอ่ะถ้า ถ้าถ้าพี่เสือ
อะไรอะไรทีเออ
ถ้าพี่เสือตั้งแต่คุณมีปัญหาอะไรอ่ะ
อะไรอะไรทีเป็นเอสตั้งกับปูยูนี่หวงไม่ได้
ฮะ ฮะ
แก
เลย
สองมาตรฐานมากๆ
ถ้า
พอพี่จับนิดจับหน่อยแล้วทุบจัง
นี่ยังไม่ได้จับมือเลยนะ
พอกับพี่พุทธแล้วยิ้มปากถึงหู
เออ
อ่า
อ่ะอ่ะโอเค ไม่ มันก็ต้องดูกันด้วย
เออสอง
พี่เมาส์เลยอ่ะพี่
เออ พี่เมาส์
เออฉายามันหายไปไหนวะ
ไม่เป็นไรเพราะว่าพี่เมาส์อะเขาเป็นคนดีไง
ไม่ไงเออ
เออ
เขาไม่มีอะไรที่มันจะบกพร่อง
อาจจะดีเกินไป
พี่เมาส์อยู่ใน take ยักษ์ไปแล้ว
นะ
เออ คือ take เพราะว่านิกกี้ไง
อ่
อ่
อ๋อซ
า
า
วยไปด้วยเลย
นะครับ
ซวยไปด้วย
ครับ
ทำไม
แค่ยั่วแค่ยั่ว
ไม่
แค่ยั่ว
เพราะว่า เพราะว่าในเรื่องเนี่ยมันต้องมียั่วเออ
อ่ะต้องยั่วแต่งชุดเป็น sexy maid แล้วก็ต้องยั่วให้เขาตกหลุมรักเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า สบายเท้าครับผม
เออ
นะ
อ่ะ ลองดู ลองดู อ่ะมาเอาเชิญตรงนี้ครับเชิญตรงนี้อ่ะอ่ะ
อ่ามามามา
เออ
คือในเรื่องนี่เรา
แหน
โอ้โห
แหน
เดี๋ยวก่อนเฮียครับเฮียครับ
แหน
ผมนั่งอันนั้นผมนั่ง
ไป
อ๋อเหรอเหรอโทษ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 
เตะเหมือน
เอา แต่จะโดนหน้าน้องอยู่แล้ว
คือ พี่เสือมันต้องใช้พื้นที่นิดนึงไง
อ๋อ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 
อ่า
อ่ะ scene scene เป็นยังไง
อ่ะ
scene เป็นยังไง
สิอ่ะต้องคิดบทหน่อยตอนนั้นมันเป็นยังไงที่เราต้องอ่อยเรจิใช่ไหม
ซีน อ่ะ ใช่
อ่าอ่าสิ
ก็คือ แต่ว่า
อ่อยอ่อยใครอ่อยใคร
อุ้ยโอ้โห เดี๋ยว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 
ออยใครออยใคร
เนี่ย
ออยซียู
อ่อยอ่อยนั่นน่ะซีอูอ่าโอเค
ออยซีโย
คิดซะว่าเราเป็น CU อ่า
อ่า
ไม่ร้อนค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อร้อนร้อนนิกกี้ครับมามิร้อน
มีบท บทบทตอนนั้น
มามิร้อน
อะไรฮะ
ครับ
ไม่ก็ก็เขาว่าเขาสวยแล้วเขาก็แบบมั่นใจใช่ปะแล้วแบบเขาก็แบบเขาชอบผู้ชายแล้วไงเดี๋ยวนี้
เออ เออ
แล้วเขาก็แบบว่า ตอนแรกก็บอกว่าชอบคนตรงหน้าตา แต่ว่าตอนเนี้ยเขาชอบคนตรงหน้า
โอ้ โอ้
ยังไงครับ
ครับ
พี่เสือ
อันนี้ถ้าไฟดับตะปบเลยนะฮะ
อ้าว
เนี่ยทีมไฟก็ไม่ตามคิวอ่ะ เพราะว่าบอกว่าคนถูกใจอยู่ตรงหน้าก็ดับไฟเสือจะได้ตะปบไง
ใช
เอ่อไหนไหนลองดับไฟสิฮะ
เออแล้ว แล้วในเรื่องเนี่ยเขาต้องมีตัวตอบเลยไหมหรือว่า
ไม่เขาก็บอกว่าเป็นบ้าอะไร
อ่าไหนลองลองลองเป็นบ้านอะไรอ่ะ
อ่ะฮะ
เขามีท่าไงเขามีท่า
อ๋อ
อ่าอ่าอ่า
แล้วโต้ตอบว่าเป็นบ้าอะไร
เออตอนนี้เขาอะไรนะ ประโยคท้ายประโยคท้าย
ตอนเนี้ยเขาชอบคนตรงหน้าแล้ว
เป็นบ้าอะไร เฮ้ย
นะครับเป็นไงพี่เสือโอเคนะ
โอเค
ครับผม
ครับผม
หน้าพี่ๆดูแบบคิดจริงกันมากเลยอะ
อะไรนะ
คิดจริงมาก คือแบบไม่มี
ไม่ไม่เบอร์สามนะฮะ
ฟังฟังฟัง
เชิญเฟดเชิญเฟด
ถ้าไม่ปิดไมค์มุกผมจะเชิญลง
อ๊ะโอเค
ให้เขาอยู่ก่อน
เงียบๆก็ได้
อ่ะขอเสียงปรบมือ
ครับผม.